มาดูดวงรายสัปดาห์ของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มาดูกันนะคะว่าชาววันจันทร์จะเจอเรื่องราวอะไรกันบ้างนะคะนะ เจ้าชะตา โอ้เจ้าชะตา ระวังจะไม่สบายอาจจะได้รับข่าวในเรื่องของเกี่ยวกับคนใกล้ชิดหรือคนรู้จักนะคะ มีการจากไปอะไรอย่างนี้เนาะอาจจะได้รับข่าวนะคะนะจากคนที่รู้จักเนาะเกี่ยวกับการจากไปของใครบางคน หรืออีกทางหนึ่งว่าชาววันจันทร์กำลังชีวิตกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงในด้านไหนคะหมอจูน ด้านการงานค่ะนะอาจจะมีการขยับขยายงานขึ้นนะคะนะ สิ่งที่จะเจอโอ้ชาววันจันทร์นี่เน้นเรื่องงานนะคะ ช่วงนี้เนาะ เน้นเรื่องงาน อืมบริวารก็รักใคร่ชอบพอดีรักรักใคร่ชอบพอกันดีเนาะในบางท่านก็เอาเรื่องเกี่ยวกับกุ๊กกิ๊บมาปรึกษาชาววันจันทร์นะคะนะ นะ อืมชาววันจันทร์มีโชคนะ อยู่ใกล้ๆตัว หรืออาจจะได้รับของฝากของขวัญนะคะนะ หรืออาจจะงวดอันใกล้นี้อาจจะมีโชคก็ได้นะนะคะ ตรงตลอดเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะนะ อืมชาววันจันทร์ช่วงนี้บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ลุกขึ้นมาแต่งเนื้อแต่งตัวเนาะ นะคะ กลุ้มอะไรเอ่ยชาววันจันทร์กลุ้มใจเรื่องอะไรจ๊ะ อืมมีเรื่องไม่สบายใจไพ่ใบสรุป โอ้บางท่านอาจจะได้รับการ โปรโมทนะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ โดยเฉพาะคนที่รับราชการนะคะ อืมโอเค ยังไม่สิ้นปีเลยมีแต่คนมีเกณฑ์จะได้เดินทางเนาะ อ่าชาววันจันทร์สำหรับคนที่สมัครงานไว้จะได้งานไหมคะหมอจูน อ่าบางท่านอาจจะสมัครงานไว้ที่สามที่เนาะสามที่สามบริษัทนะยังนิ่งๆอยู่นะจะที่รักนะคนวันจันทร์ก็คือก็ก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นะคะนะกังวลใจสรุปเขาจะเรียกไหมอาทิตย์นี้ยังไม่เรียกนะจ๊ะที่รักนะ นะคะยังคงต้องรออยู่นะในเรื่องของเจ้าของกิจการช่วงนี้อาจจะมีการเดินทางไปนู่นไปนี่ค่อนข้างบ่อยนะคะ รวมถึงพนักงานประจำด้วยนะ อาจจะได้เดินทางไปพบปะลูกค้าเดินทางไปดูงานต่างต่างสาขาต่างจังหวัดอะไรค่อนข้างบ่อยนะคะ นะ การเงินชาววันจันทร์เขาบอกว่ามีเกณฑ์อาจจะได้รับ โชคแบบฟลุกๆได้เงินจากฟ้าแบบฟลุกๆเงินแบบฟลุกๆได้หรือนัยยะอีกนัยยะหนึ่งนะคะว่า ถ้ารอเงินก้อนนี้ใกล้ละใกล้ละใกล้เดินทางมาถึงละนะคะนะเขาอาจจะปั่นจักรยานมาอยู่นะคะนะปั่นจักรยานมาอยู่นะใกล้ละ ในบางท่านอาจจะได้รับของฝากของขวัญนะคะชาววันจันทร์นะการเงินเนี่ยเหมือนกำลังรอเงินก้อนก้อนหนึ่งจากใครไหมหรือกำลังจะขอเงินก้อนจากคนรักหรือเปล่าจ๊ะอยากจะเออที่รักอนุมัติหรือยังคะเงินที่ขอไปอนุมัติหรือยังครับที่รักอะไรอย่างนี้นะคะมีเกณฑ์แบบนี้ไหมมีเกณฑ์แบบนี้ไหมนะ อืมอาจจะมีค่าใช้จ่ายในการเเดินทางหรือเกี่ยวกับเครื่องแต่งตัวเสื้อผ้าอาภรณ์ เยอะหน่อยนะคะชาววันจันทร์นะอาทิตย์นี้นะและมีเกณฑ์จะต้องไปงานขาวดำเนาะอาจจะได้รับข่าวว่าคนนั้นคนนี้ จากไปเนาะความรักความรักช่วงนี้เหมือนเอ่อคนรักของชาววันจันทร์ค่อนข้างที่จะหันหลังให้เนาะหันหลังให้แล้วก็เหมือนกับบางท่านก็ตั้งดาบใส่กันนะคะตั้งดาบใส่กันอาจจะสาเหตุมาจากเรื่องเงินเงินทองทองที่คุยกันหรือขอไม่ได้นะคะมีการงอนกันนะคะนะ หรือในบางท่านชาววันจันทร์แฟนของคุณอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบาย บางคนอาจจะต้องเอ่อนั่งนิ่งๆอยู่เฉยๆไปก่อนเนาะเพราะว่าเนี่ยค่ะอาจจะมีอาการปวดแข้งปวดขาแฟนของคุณนะอาจจะมีการปวดแข้งปวดขาไม่สบายเดินเหินไม่ค่อยสะดวกนะคะเนาะอาจจะต้องใช้เงินเกี่ยวกับ รักษาสุขภาพแฟนด้วยนะ สำหรับคนโสดคนโสดเนี่ยหมอจูนว่ารอไปก่อนดีไหมจ๊ะที่รัก ลุกขึ้นมาแต่งตัวรอเลยจ้ะรอคนที่ใช่ เข้ามานะเพราะตอนนี้ คนที่เข้ามา นอกจากจะโสดไม่จริงแล้วอาจจะทำให้เรากลุ้มใจด้วยเพราะว่า เอ่อเขาอาจจะโสดไม่จริงนะคะจะเอาเราเป็นกุ๊บเป็นกิ๊บเอานะคะตอนนี้ยังไม่เหมาะที่จะตกล่องป่องชิ้นหรือตกลงปรงใจรักกับใครนะคะที่รักนะใจเย็นๆไปก่อนเนาะเพราะว่ามีเกณฑ์ว่าคนที่เข้ามาหาเราเขาคุยกันถึงสามคนเลยนะที่รักนะอืมรออีกนิดดีไหมจ๊ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาดูกันใหม่นะ นะคะสุขภาพ เอ่องานเงินรักสุขภาพนะสุขภาพของชาววันจันทร์ระวังป่วยปวดเกี่ยวกับ แข้งขาหัวเข่าแขนเนาะในบางท่านหัวใจอาจจะผิดเต้นผิดจังหวะหรือเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอนะคะอืมแล้วก็ในบางท่านอาจจะตรวจเจอเกี่ยวกับก้อนเนื้อหรือเอ่อช็อกโกแลตซีสอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าหากมีอาการแปลกๆให้รีบไปตรวจนะคะหมอจูนตรวจแล้วก็ไปให้คุณหมอที่โรงพยาบาลตรวจต่อนะจ๊ะส่งต่อนะจ๊ะ นะ โชคลาภโชคลาภอย่างที่บอกค่ะนะว่าอาจจะมีโชคแบบฟลุกๆสื่อนำโชคได้แก่อายุพศเกิดคุณพ่อถ้าหากคุณพ่อไม่อยู่แล้วก็เอาอายุสุดท้ายของคุณพ่อก็ได้หรือพศเกิดของท่านมาเสี่ยงก็ได้นะแล้วก็ทะเบียนรถนะคะโดยเฉพาะสีดำกับสีขาวนะทะเบียนรถนะ เลขหน้าไพ่หมอจูนมี เจ็ดสี่หก หนึ่งสามเก้านะสีเหลืองทองสีฟ้าพาสเทล แล้วก็ออกสี เขาเรียกว่าอะไรสี สีม่วงๆออกน้ำเงินน้ำเงินกับม่วงผสมกันมันออกสีอะไรอ่ะ ออกสีน้ำเงินแบบ เทาๆน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินม่วงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะสีออกโทนนั้นนะ